โอเคครับ ปกติการไปโรงเรียนก็จะมีสองวิธีด้วยกันทั่วๆไป ก็คือ ปั่นจักรยานไปโรงเรียน แล้วก็นั่งรถเมล์ไปโรงเรียน ทีนี้ผมลองทั้งสองแบบแล้ว อย่างแรกก็คือปั่นจักรยานไปโรงเรียน ซึ่งข้อดีของการปั่นจักรยานไปโรงเรียนก็คือหนึ่งเรามีความ flexibility เกิดเราอยากไปทำอะไรก่อนหรือหาอะไรกินก่อนอย่างนี้ เราก็ สามารถออกจากบ้านเร็วกว่าปกติได้ แต่ว่าถ้าเป็นรถเมล์ก็ต้องตรงตามเวลา ที่เขากำหนดไว้ ครับ ข้อดีที่สองก็คือสมมติว่าตอนกลับเราไม่อยากกลับบ้านเลยแล้วเราอยากไปที่ไหนต่อ อยากไปบ้านเพื่อนต่ออย่างเงี้ยก็ขี่จักรยานต่อไปได้เลย แต่ว่าข้อเสียก็คือหนึ่งโรงเรียนจากบ้านผมที่ผมอยู่เนี่ยคือค่อนข้างไกล ขี่ปั่นไปเกือบสี่สิบนาที แล้วก็ขึ้นเขาด้วย เพราะฉะนั้นไปก็คือค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ถึงสภาพก็จะไม่ค่อยพร้อมเรียนสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือ ช่วงเนี้ยที่ผมขี่ปั่นจักรยานไปโรงเรียนคือมันหนาวมาก แล้วก็บางวันก็คือแบบแทบจะขี่ไม่ได้เลยสามองศาอย่างเงี้ย ปั่นแล้วแบบ นิ้วแข็งไปหมดอะไรเงี้ยครับ เมืองที่ผมอยู่ผมว่านั่งรถเมล์ไป เรียนน่าจะเหมาะกว่า แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ที่ไปอยู่อีกนะครับว่า สถานการณ์มันจะเหมือนกันหรือต่างกันยังไง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานอีกที พูดถึงการไปโรงเรียนด้วยรถเมล์นะครับ ปกติ รถเมล์ที่นี่ก็เสียตังค์เหมือนทุกที่นะครับ แต่ว่า เราสามารถขอโรงเรียนให้ออกบัตรรถเมล์ได้ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ การใช้บัตรเนี้ย เราก็จะไม่ต้องเสียตังค์อีกทีตอนขึ้นรถเมล์ แล้วก็แสดงบัตรนี้ให้คนขับรถเมล์เห็น เขาก็ให้เราเข้าไป ซึ่งในบัตรรถเมล์นะครับ มันก็จะบอกว่าเราสามารถใช้ได้ในโซนไหน อย่างผมก็คือโซน แปดสิบ อย่างนี้ หมายความว่าก็จะสามารถใช้ได้แค่ในพื้นที่นี้ก็คือกอสลาแล้วก็โอเกอร์ ถ้าจะไปนอกจากโซน แปดสิบ นี้ผมก็จะต้องเสียตังค์ ค่ารถเมล์เหมือนปกติเลย ก็คือจะไม่ได้ใช้ส่วนลดจากบัตรนี้ ครับผม ตอนเช้าตอนไป เรียนนะครับ มันก็จะมีรถเมล์ที่เขาออกแบบโดยเฉพาะสำหรับการไปโรงเรียนก็คือ สาย แปดศูนย์ห้า อย่างนี้ เขาจะทำเวลาให้ถึงที่โรงเรียนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนการเรียน ผมก็จะต้อง ไปรอที่ป้ายรถเมล์ประมาณ ห้า นาทีก่อนที่รถเมล์จะออก ทีนี้ตอนนั่งไป โรงเรียนก็ไม่มีอะไรก็คือพอถึงพอจะถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บ เราก็กด stop ถ้าไม่ได้กด stop แล้วที่ป้ายรถเมล์ไม่มีคนยืนรออยู่ รถเมล์จะไม่จอด เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเราต้องลงที่ไหนก็กด stop ไว้ด้วยนะครับ มันจะมีปุ่มทั่วคันรถเมล์เลย ช่วงเวลาตอนเช้าๆ หรือว่าตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยครับ จะมีรถเมล์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าช่วงที่ไม่ใช่ rush hour ช่วงกลางวันหรือว่าบ่ายต้นๆอย่างเงี้ยครับ รถเมล์จะไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ รถเมล์จะมาทุกครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราต้องไปที่ไหนหรือว่ากลับบ้านเวลานั้นก็ดูตารางให้ดีครับ ไม่งั้นเราต้องมารอรถเมล์นาน หรือว่าพลาดคันหนึ่งแล้วแบบรออีกครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเวลาที่เขากลับบ้านกันปกติ หรือว่ามาโรงเรียนปกติอย่างเงี้ย เกิดเราพลาดรถเมล์คันหนึ่งไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีก็จะมีอีกคันหนึ่งครับ พูดถึงว่าการรอรถเมล์ครับ ป้ายที่มีคนขึ้นเยอะๆ ส่วนใหญ่จะมีจอ แอล อี ดี บอกว่ามันอีกกี่นาทีจะมาถึง แล้วก็เป็นการอัปเดต real time นะครับ แต่ว่าป้ายไหนที่คนขึ้นไม่เยอะก็คือจะไม่มีจอ แอล อี ดี อันนี้เราก็ต้องอาศัยตารางที่แปะอยู่บนป้ายรถเมล์นะครับ ซึ่งก็โชคดีหน่อยที่ป้ายรถเมล์ที่อยู่ใกล้บ้านผมมันมีจอ แอล อี ดี เพราะฉะนั้นเกิดผมพลาดคันนึงผมจะได้รู้ว่าอีกคันต่อไปจะมากี่นาทีอะไรเงี้ยครับ เผื่อไม่ใช่แค่ไปโรงเรียน เผื่อจะไปทำธุระไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ มันก็บอกได้ด้วย จอ แอล อี ดี นี้ก็คือจะบอกสายรถเมล์ที่ที่รถเมล์ไป แล้วก็เวลาที่จะมาถึง มันมีข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบนรถเมล์เลขสายเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะไปที่เดียวกันนะครับ เช่นปกติผมนั่งรถเมล์ขากลับก็คือ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง มีทั้งสองทิศทางก็คือทิศทางไปแล้วก็ทิศทางกลับ แต่ว่าทีเนี้ยเส้นทางโดยรวมปกติมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าแต่ละ destination มันก็อาจจะใช้ route ที่ไม่ต่างกัน อันนี้เราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็ต้องศึกษานิดนึง แต่ว่าถ้านั่งเดือนสองเดือนแล้วก็น่าจะรู้ว่าคันไหนใช้เส้นทางอะไรบ้างครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พูดถึงการใช้รถเมล์ไปโรงเรียนก็ ถ้าใครมีประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนก็ปกติถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพก็พ่อแม่ส่งที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง เพราะว่าที่นี่ไม่มีใครมาส่งเราที่โรงเรียนนะครับ เราต้องไปโรงเรียนด้วยตัวเอง โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออะไรก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย